สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทุกๆคน ปีใหม่นี้เพื่อนๆได้ตั้งเป้าหมายประจำปีกันหรือยัง หรือที่เรียกว่า New Year's Resolution หรือว่าตั้งเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้เนี่ยแหละ โดยเป้าหมายของแต่ละคนก็คงจะต่างกัน มีทั้งเป้าหมายที่ใหญ่มาก กับบางคนก็อาจจะตั้งเป้าหมายไว้แค่เล็กๆ บางคนก็มีเป้าหมายเยอะถึงสิบอย่าง บางคนก็ตั้งเป้าหมายน้อยอาจจะ สามถึงห้า อย่าง แต่ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายจะใหญ่หรือเล็ก แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายนั้นจะมากหรือน้อยในแต่ละปีที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แต่ที่สำคัญนะครับ คือเราจะทำเป้าหมายให้สำเร็จตามสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ได้หรือไม่นั่นเอง นี่แหละคือสิ่งที่ยากที่สุด แล้วเป้าหมายปีนี้ของเพื่อนๆล่ะ ตั้งเป้าหมายกันไว้แล้วหรือยัง มีแบบไหนบ้าง เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะ แนะนำให้ทุกคนได้ลองตั้งเป้าหมายดูสักครั้งในชีวิต อย่างน้อยตั้งเป้าหมายไว้สำเร็จสักอย่างหนึ่ง ชีวิตเราก็ถือว่าพัฒนาไปอีกหนึ่งอย่าง ลองตั้งเป้าหมายแล้วลุยไปให้ถึงเป้าหมายกันในปีนี้